ก็ต้องขอสวัสดีคนน้ำเพิร์ซีตอนนี้ในเกม GTA Online นะครับเราจะมาแต่งรถกันในซีรีส์ลองรถเหมือนเดิม คันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันแรกในเกมเลยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ใช่ เนี่ยมอเตอร์ไซค์รถ EV ชื่อว่า Western Power อะไรวะ Western Powersurge นะครับ โห ไม่มีเสียงอะไรเลย รถ EV อะนะ โหแก เงียบเกิน น่ากลัวใช่ไหมเลย มันเงียบเกินไปมันน่ากลัวนะแบบขับไปใครจะรู้ว่ากูมาแล้วแบบเกิดเขาไม่เห็นไม่ได้ดูกระจกหลังแล้วกูตรงไปเขาเลี้ยวปุ๊บหน้ากูแตกเงี้ยทำไง ไม่ใช่หน้าแตกแบบอุ๊ยอายจังแต่หน้าแตก แบบแตกอะ <laughs> แตกเลือดแตกอะครับ โอ้ยไม่มีเสียงอะไรเลย รถกูพุ่งมากเลยนะ เฮ้ยกูเปิดเสียงเกมยังเนี่ย อะไรวะ
All cleaned up.
โอ้ มี fairing มากขึ้นเอาครับใส่ชอบมากเลย fairing เยอะ ไป กูเปิดเสียงเกมแล้วใช่ไหม Engine มันก็เต็มอยู่แล้วนะแต่ก็ใส่เพิ่มกำลังไฟ
You'll really notice a difference with that.
ไม่มีท่อนี่หว่าลืม อ๋อชิล โอ้ยเปลี่ยนทรงหน้าได้เลย โม่งทรงนี้ก็ดูล้ำดีนะถ้าเป็นอันเดิมจะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมล่ะ เฮ้ยนี่ล้ำกว่าว่ะ เฮ้ยอันนี้โคตรล้ำ มันดูเลอะเทอะไปไหมแต่เท่นะ เฮ้ยมันต้องอันนี้เลยมั้งแล้วแม่งประกอบกับ fairing ช่วงล่างไอ้ fairing นะช่วงกับดาบข้างกับโอ้โคตรดีเลยอะ แต่ก็ เยอะไม่เยอะนะเยอะไปนะ แต่ถ้าเป็นอันนี้ มันก็ดู เนเกตดีชอบอันนี้มากกว่า
All about making a statement.
โอ้เป็นเฟรมแบบ สีหรือว่าจะเป็นสีที่สองสีสองแล้วกันจะได้ดูมีอะไรตัดนิดนึง ยังไม่บอกเลยจะเป็นสีอะไรดีน่าจะเป็น โครมเมียมกับ ไม่รู้อะเราดูลายกันแล้วกัน เฮ้ย ใส่สิครับ แม่งโคตรเหลี่ยมโคตรสั่นเลยอุ้ยหยาบคายครับว่าแม่งไม่ดีเลยกล้อง ขอโทษนะครับที่ YouTube เบาะ เย่โคตรแยกกี้เลยพี่ ไม่เอานะไม่ใส่อันนี้ไปกล้องนะไม่ดีนะ นี่เบาะน่าสนใจเลยว่ะ เดี๋ยวที่มันล้ำๆใหญ่ๆเหมือนกันนะ อันนี้มันก็ ดูเหลี่ยมดูสัน <laughs> เหลี่ยมแบบใครบอกไม่เหลี่ยมนี่ให้ตบเลยเฮีย ก็ต้องอันนี้แล้ววะ ต่างกันไงเอาต่างกันที่เบาะ นี่เบาะมันใส่เป็นยังไงอะลายตารางนี่หรอ โอ้แมว ต่อไปถังน้ำมัน เย้ต้องมีกูบอกแล้วอุ้ย ครบ โคตรครบเซตอะ ฟิวเจอร์ไม่ว่าอนาคตใช่ปะไม่ผิด อันนี้มันก็ดูเท่ดีนะ แต่ว่าอันนี้มันดูครบวงจรกว่าแก ไม่ใส่แต่ ไฟสีนั่นเลย ถ้าเป็นไฟหน้าได้ก็ดีนะ ลายนี่ลายคาดเฉยๆนะไม่ ผมต้องลายที่มัน ดูเยอะกว่านี้ Western นี่เหมือนฮาร์เลย์ป่ะ ก็เยอะแต่มันเหมือนรถทดสอบอะ ไม่ อาจจะเป็นลายนี้ก็ได้นะ นี่เป็นรถสีขาวแล้วก็ ภาคที่สองก็เป็นเป็นโคมอะไรเพราะว่า เขาเรียกว่าบางโคนหน้าเป็นโคมไม่สวย ลายอเมริกา นี่มันชี้ปุ่ง แต่ว่ากูก็ต้องทำสีขาวแดงสินะ ถ้าลายที่มันดูมีอะไรคือลายเนี่ยแต่สีมันมีอะไรนะแต่มันดูไม่เข้ากับรถอะ ไม่เป็นนะแมวผมกำลังทำให้กีตาร์มันกลายเป็นคอนโดแมวเฮ้ยลงมา นี่แล้วกัน ที่ดีสุดอะ กระจกข้าง ก็ต้องให้เป็นเหลี่ยมขึ้นเนี่ย ก็จะดูสปอร์ตขึ้นเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนกระจก นี่เขาเรียกว่าโอ้ ต่างกันไงอะ แค่สีเนี่ยไม่เปลี่ยนแล้วกัน ถ้าใส่สีโคมมันก็เท่นะแต่ ใส่โคมแล้วกูจะใส่ลายไปทำไมนะ สีขาวได้ไปเลย ไปอุ้ย โอ้เป็นแค่โครงจริงด้วย ดีนะไม่เปลี่ยนตัวบางคนหน้าด้วยอันนี้ก็เอาครับ เอ็มเล่มไม่ใส่ ไปที่ก๊อปด้วยนะ ล้อ ผมมีในหัวละ โครงเลย มีในหัวแต่นี้ไม่มีวะ เอ้ยมีนี่ไงเจอแล้ว มีที่มันเรียบกว่านี้ไหมอะ นี่เรียบสุดแล้วอะ มันก็ต้องอันนี้ปะแก
That is fresh to death.
ตอนหลังเหมือนกัน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน วัดกินนะครับ เฮ้ยเจ๋ง ตัวอย่างนี้ ไทยใช้เมน
Really screws with the cops' heads.
ไทยสมองไม่ใส่ โอเค นี่แหละรถของเรา โคตรเจ๋ง เฮ้ยไม่จะออกตัวดีเหมือนเมื่อกี้เลย ทำไมมันค่อยๆออกตัว เฮ้ยแต่ก็ยกล้อให้ความเร็วสูงได้เลย เฮ้ยโคตรเจ๋งเฮ้ย ซ้ายไม่ถลอกโอ้ยโคตรดี อุ้ยปึ๊บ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 เกือบไปแล้ว แน่ไม่เกือบแล้วแต่ก็ไม่ถลอกเอ้ยดี เหมือนขี่จักรยานไฟฟ้าอยู่เลย โอ้ยไม่ถลอกนะไม่ถลอกโคตรดี ดูการ เลี้ยวดิเลี้ยวระยะสั้น แต่การออกตัวไม่ชอบเลยอ่ะเอ๊ะทำไมตอนแรกมันออกตัวดีกว่านี้วะ เบรกก็ อันนี้คือเบรกหน้า อันนี้คือเบรกหลังโอเค ลองเบรกหลัง ลากโคตรยาวโอเคเราไปลองเบรกหน้า ระยะสั้นกว่า ไปเบรกพร้อมกัน2ล้อสแลก เฮ้ยกดผิดเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เบรกหน้าอย่างเดียวดีกว่าอยู่ก็อยู่เลย ABS ช่วยได้ครับ คนนี้ยกล้อหลักนะไม่ว่า หน้าจอเดินในไม่แค่เด็ดชัดอะ โอ้ยยกได้นะ ดูเรือนไม้ดิ โอ้จอใหญ่นะแต่น่าจะได้จอสีอ่ะไม่ได้จอไม่สีวะไม่เข้าใจ การเลี้ยวก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่การออกตัวนี่ ไม่ work เลยรถไฟฟ้ามันควรออกตัวได้ดีกว่านี้ โอ๊ย รถมันไม่ดีเลยกูคุมไม่เป็นเนี่ย ยังไม่มีรอยนะโอเค มันมีรอยนิดนึง แต่ประเด็น นี่ก็ไฟหน้า อ้าวไม่มีแค่เปิดกับไม่เปิดเลยอะไม่มีไฟส่งไฟสูงให้กูเลยอะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะคันนี้ ขับเล่นสนุกดี เสียดายคือลายมันน้อยไปหน่อยถ้าลายมากกว่านี้น่าจะเข้าน่าจะสามารถหาลายที่เข้ากับ ตัวรถได้อะ ใส่ fairing แต่งขนาดนี้ มันเหมือนรถที่แบบ ปั้น fairing มาแล้วก็แปะแล้วก็ยังไม่ได้พ่นสีก็ใช่ไหม โอเค ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยกันที่จะไปจะเป็นอะไรฝากติดตามผมครับไปหน้านะ